ห้าเรื่องจริงของเครื่องกลึงที่คุณอาจไม่เคยรู้ หนึ่ง. เครื่องกลึงมาก่อนพีระมิด มีหลักฐานชี้ชัดแล้วว่าเครื่องกลึงมีตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ ซึ่งสมัยก่อนใช้เป็นแบบไม้ เอาไว้หมุนเพื่อสร้างภาชนะต่างๆ จนพัฒนากลายเป็นเครื่องกลึงเหล็กสุดแกร่งในปัจจุบัน สอง. เครื่องจักรตัวพ่อผู้ให้กำเนิดทุกสิ่ง The King of the Machine เป็นฉายาของเครื่องกลึง เพราะมันเป็นผู้สร้างชิ้นส่วนเล็กๆ ส่วนสำคัญมากมายของเครื่องจักรในทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเพลาน็อตหรือแม้กระทั่งเฟืองต่างๆ สาม. ละเอียดจนมองไม่เห็นความแม่นยำระดับไมโคร เครื่องกลึง ซี เอ็น ซี มีความแม่นยำระดับไมโคร สามารถสร้างชิ้นส่วนเล็กๆ ได้ มีความละเอียดขนาดเท่าเส้นผมหรือบางกว่าเส้นผมของเราทำให้สามารถสร้างชิ้นส่วนแม้กระทั่ง aerospace ที่ต้องการความละเอียดหรือแม่นยำสูง เครื่องกลึงก็สามารถสร้างได้สบายๆ สี่ กลึงสี่เหลี่ยมไม่ใช่แค่ปั่นไฟ ใครว่าเครื่องกลึงทำได้แค่ทรงกลม ปัจจุบันนี้สามารถทำแบบเหลี่ยมได้แล้ว ซึ่งมีฟังก์ชันใหม่เรียกว่าแบบกัดหรือว่า milling สามารถกลึงงานได้อย่างอิสระมากมายไม่ว่าจะเป็นสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมรูปทรงประหลาดต่างๆก็ทำได้ด้วย ห้า จากโรงงานสู่รันเวย์อย่ามองว่าเครื่องกลึงเป็นแค่เครื่องจักรน่าเบื่อในโรงงาน มันคือนวัตกรรมที่อยู่ในมือของช่างฝีมือและศิลปินหลายคน ใช้สร้างสรรค์งานศิลปะจากไม้โลหะหรือพลาสติกออกมาเป็นผลงานที่มีความละเอียดและสวยงาม เครื่องกลึงคือทางวิทยาศาสตร์และศิลปะในตัว เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า เรื่องจริงของเครื่องกลึงที่น่าจะว้าวกับทุกๆคนมาก หรือใครอยากจะให้ทำความรู้สาระดีๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย